สวัสดีค่ะ Diary จังนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมน้องไข่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวละครกันเลยนะคะ
ขออภัยถ้าหากมีเสียงของ ไก่แทรกเข้ามานะคะ
Hello, I'm your new assistant, Yo-Yo. I'm here to take you to the party on Eggy Island. But before we go, you need a party voucher.
เอาล่ะ มาเลือกตัวละครเถอะ ต้องเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ต่อไปก็หน้าตา เออ เอาแบ๊วๆ แล้วก็ <laughs> อันนี้น่ารักน่ารัก เอ๊ะ อันนี้รักมั้ง ไปก็เปลี่ยนชุด สีม่วง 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 ม่วงไหนดีนะ เอ๊ะ แต่ว่าชมพูน่ารักนะ แต่ว่าหน้าตารู้สึกเบี้ยวเกินไป เราต้องเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยน เพื่อความมุ้งมิ้ง เอาละ อันนี้แหละ อืม อันเนี้ย งั้นเราไปกันเลย อุ๊ย น่ารัก ลงมาเป็นก้อนเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Hey, I'm behind you.
เฮ้
Look over here.
ฉันอยู่ข้างหลัง นี่คุณเนี่ย มองทาง นี้สิ
Swipe in this area to look around.
อ๋อ เริ่มบทสอน
Now, let me explain the party voucher exams.
โอเค งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะพยายามจะเร่งสปีดที่สุดนะคะ เพื่อจะไป
See that last
ลองเกมแรก แต่ตอนนี้เราลอง
Your goal is to get there. Don't worry, I can help answer any questions you may have.
บทสอนแป๊บหนึ่ง นะคะ
Okay, it's about time we get moving.
จะเร่งสปีดให้นะรอสักครู่นะคะ โอเคก็เดินแล้วก็ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก อ้าว อ๋อ ต้องเตะบอลลงห่วง เอาเอาไม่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  เออ ไปละไปละ แล้วก็ แล้วก็ไม่ผ่านตรงนี้อีก โอ้ย ทำไมมันดูแบบลำบากลำบน อ่า ต่อไปก็ให้เก็บระเบิดแล้วก็เคลี้ยง เอาวืด เอาไม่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  อ่า เรียบร้อย ต่อไปก็ เอากล่องใส่ กล่องใส่ กล่องใส่ ใส่ ใส่ แล้วอะไรต่อวะ อ่ะ เออ ไปก็ได้ ต๊อกแต๊ก เอา เย้ อืม ต่อไป อุ้ยน้อง ดึงดึง อ่ะ
Wow, you got your party voucher! Sign your name here!
ต่อไปก็เปลี่ยนชื่อ Diary จัง
And begins with thirty-two Eggies.
จะมีทั้งหมดสี่ด้าน
Some Eggies will be eliminated after each stage.
รวมทั้ง การตัดสินแล้วก็จะขึ้นแชมป์ได้เลย
Make sure you're not one of them.
Rainbow Rush ตึ๊ดตึ๊ดไปให้ถึงเส้นชัยก่อน ตุ๊ดตุ๊ดไข่น้อยลุย เอาละอุ้ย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  item item อ้าวไม่ทัน เอาไม่ไม่ไม่โอ้ยอ้าวอุ้ย เอาติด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 เฮ้ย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 ล้มละล้มละล้มยัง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  อุ้ย item ชนอีกแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ปิดเล่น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  เออแล้ว ใช้ item ใช้ item มันเอามันมันใช้ไงวะแล้วนี่ผ่านยังไงเนี่ยโดดโดดโดด อยู่เอา อะไรเนี่ย ต้องห่วงอ๋อไม่ตาย แล้วก็ใช้ก็ตายอยู่ตรงนี้เลย อ่ะได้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 ละเริ่มจับทางได้จับทางได้ละอุ้ย ยังไม่มีใครผ่านยังไม่มีใครยังไม่มีใครผ่าน ต่อไป ใส่รองเท้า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 ไหนวะอ่าได้ละได้ละได้ละได้ได้ยง เก็บไหมเก็บไหมเก็บไหมเย้ดึงดึง เอาเบรกอ้อรองเท้าเร่ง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  speed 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 ใช้ยังไงเนี่ย ไม่เห็นเอาโดดเอาไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปเล่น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  ต้องไปเล่น นี่สลับเลนนะครับ แล้วก็เย่เอาเอา เอามาเย่ เย่ นี่หายแล้วด่านแรกมากดไลค์ให้ทุกคนกันเถอะแล้วก็อยากเล่นต่องั้นเหรองั้นแปลงร่างเป็นวิญญาณวิวิญญาณ ดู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  ดีดกล้องไข่ออก ต่อไปด่านสอง บล็อกจัมป์ ด่านนี้เป็นการแข่งขันความเร็วลุยเลย เอาเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ย item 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 เอาไม่ไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาไม่ไม่เอาโดนบัก โดนดักโดนดักเอา เอาห้ามเข้าใกล้เหรอเนี่ย เอาไม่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 รู้สึกเราตกหลุมบ่อยจังเลยเอาตะแคงตะแคงเราต้องใช้หมดตะแคงเว้ยแล้วก็เดินไม่ได้เอาไม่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 ไม่ เดินเดินเดินแล้วก็ค่อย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 ๆเย่ผ่านละผ่านละ ต่อไป เราเลือกบล็อกที่คนอื่นเขาเขาวางเรียงให้แล้ว เราต้องใช้ประโยชน์แล้วเราก็ติดด้านข้างเอาไม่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  ไม่ทำไม มือเนาะ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ ค่อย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  ค่อยถ้าเราตกไปนี่เราช้าเลยนะเนี่ยเพราะมันย้อนหลัง นี่มีคนเตรียมบล็อกไว้แล้วแล้วก็ไปทางนี้เอ้า นี่โอ้ยที่หนึ่งไปแล้วอะ เออค่อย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  ไปเส้นชัยอีกนิดเดียวนิดเดียว ทัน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 เราทันแน่นอน นี่กิ้งเข้าไปหน้าคำมัม เรียบร้อยครับ นี่รอบนี้เราเข้าก่อนเรามีเวลาแบบ ซิลๆในการดู ต้องส่องหน่อยหมดวิญญาณ นี่ออกมาได้ด้วยโอ้นี่ นี่น้องน้องเขียวชู้ๆนะน้องเขียวดูอีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่ทันทันแล้ว จบรอบ แล้วก็ คัดผู้รอดชีวิตออก ด่านต่อไป ศึกกราฟฟิตี้ อ๋ออันนี้เห็นอันนี้เห็นเห็นในตัวอย่างแบ่งฝั่งแบ่งฝั่งไหลลงไปพลืบนี่เราเดินขนาดเป็นบอยแบนด์ขนาดนี้เราต้องเดินผ่านกลางเลยครับ ไม่ไม่ไม่เราต้องลบ ด่านของฝ่ายแดงเอา อ้าวหาเรื่องผมอะครับ นี้มันต้องไฟกันไฟ นี่เราบังดักแม่งเลยนี่ เอาโดดดึงดึง โดดเป็นมาริโอเลยเหรอ นี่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 มีระเบิดด้วยระเบิดด้วยนี่ดักไว้ได้นี่เลย นี่ อ๋ออ๋ออ๋ออย่าละอย่าละอย่าละ เอา สลัดสลัดเออสลัดได้ดีกว่าเห็นไหมตกไปละ ไม่ไม่ไม่ไอ้เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาข้างบนได้ด้วย อ่ะตกซะงั้นอ่ะอ้าวตกไปแล้ว อ่ะแม่แม่แม่อยากอยากขึ้นไปข้างบนอีกอ่ะ มาขึ้นทางไหนอ่ะขึ้นทางนี้ทางนี้อ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อน อยากเล่นบอลลิง ปล่อยไปแล้วก็ปล่อยไม่โดนใครสักคนเอาใหม่เอาใหม่ดีไหมเอา อุ๊ยดำปิ๊กปีเลยเรา นี่จับได้ละเอา เอ๊ะ ไม่เคยลองโยนใครเลยอ่ะ อืมผิดจ้ะ อ้าว โอ้ยไม่ทันได้ลงขึ้นไปข้างบนเลยจบแล้ว เราสีฟ้าเราชนะครับผม ตึ้งเหลือครึ่งหนึ่ง อันนี้น่าจะด่านสุดท้ายละ บ้านผีสิง เฮ้ ว้าว บ้านผีสิง ว่าอะไรคือความบ้านผีสิงอะ ดูออกเลยอะค่าน้ำหนักคูลดาวการโจมตีอะไรวะถูกโจมตีด้วยน้ำหนัก แม่เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนไข่น้อยลุย ไหนๆลองก่อนลองก่อน แล้วบอมไข่นี่คืออะไรอะอ๋อเราจะระเบิดเอง เอ้ยชนชนอันนี้ออกได้ด้วย รู้เลยว่าการระเบิดเราไม่ควรไปยุ่ง นี่นี่นี่โอ้ผีน้อย คือผีออกจากตรงกลาง นี่นี่เอง เอาเออนะ ลมไข่นี่เฟี้ยงเออไม่คิดจะเฟี้ยงเราใช่ไหมจะเฟี้ยงเราใช่ไหม อืม เอาโดดไปละ อ่ะนี่ รอดครับผมรอดจากระเบิดครับนี่ตายเลยตายเลย ทำไมเหมือนเราระเบิดเองคนเดียวเลยเนี่ย อืม ไปไหนต่อดีโบลิ่งโบลิ่งโบลิ่งนี่เอาไม่ได้หุ่นแล้ว เอาไม่ไม่เอา ซะงั้นเราโดนระเบิดสองต่อซะงั้น เอาไม่ไม่ไม่ วาง วางนี่ วางดักหลังเลยระเบิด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  เอาไปวางไว้ไหนดีอะเอาสะดุด เอาไม่เอาไม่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  ปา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 เฟี้ยงเลย เฟี้ยง เอามันเฟี้ยงยังไงเนี่ย ลิงลิงลิง เออ ได้ปลามาใหม่ได้ปลามาแล้ว โอ้ยนี่ก็เกะกะจัง เอา ฉันโดนผี มันผีแคทเปอร์เอาไม่ไม่ไม่ ระเบิดอ่ะทำไมรู้สึกไปไปมาๆเราไม่โดนศัตรูเลยเหมือนเราโดนตัวเองด้วยเลย เอาไม่ไม่ลบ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  วันนี้คือวันตายของเจ้า อ่ะ เอาไม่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  เจ้าเนี่ยแหละคือวันตาย เฮ้ย อ้าวเรียบร้อย อยู่ก็ชนะชนะงงๆอะครับ พอดีว่าอยู่ในที่ที่แบบ ฮวงจุ้ยดีอะ <laughs> เย้ โชว์สเต็ปสักหน่อย เอ็ม วี พี เลยครับ
งั้นเราขอจากลากันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะคะ งั้นก็บ๊ายบาย